สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นัดที่ 3 ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 13 ตุลาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่โคลัมเบียเปิดบ้านเสมอกับอุรุกวัยไป 2-2 เจ้าบ้านได้ประตูจากฮาเมสโรดริเกซกับมาเทอุสอูริเบ้ส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากมาเทียสโอลิเวล่าแล้วก็จุดโทษของดาวินนูนเยส อาร์เจนตินาเฉือนเอาชนะปารากวัยไป 1-0 จากนิโคลัสโอตาเมนดีโบลิเวียแพ้ให้กับเอกวาดอร์ไป 1-2 ทีมเยือนได้ประตูจากเคนดี้ปาเอสแล้วก็เควินโรดริเกซส่วนเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากโรดิโกลามาโล ชิลีก็เอาชนะเปรูไป 2-0 จากเดียโกวาลเดสแล้วก็มาร์กอสโลเปสของทีมเยือนทำเข้าประตูเองส่วนบราซิลเสมอกับเวเนซุเอลาไป 1-1 ฮะเจ้าบ้านได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากกาเบรียลมากันเยสก่อนที่ทีมเยือนมาตีเสมอได้จากเอดูอาร์เบโล นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดหลังจากผ่านไป 3 เกมเนี่ยอันดับ 1 อาร์เจนตินาเก็บไป 9 คะแนนเต็ม อันดับ 2 บราซิลมี 7 อันดับ 3 โคลัมเบียมี 5 อันดับ 4-6 อุรุกวัยชิลี เวเนซุเอลามีทีมละ 4 อันดับ 7 เอกวาดอร์มี 3 อันดับ 8 แล้วก็ 9 เป็นปารากวัยกับเปรูมีทีมละ 1 ส่วนบ๊วยเป็นโบลิเวียยังไม่มีคะแนน เดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปครับรอบคัดเลือกเกมที่ 4 นะฮะวันอังคารที่ 18 ตุลาคมก็จะมีเวเนซุเอลาเปิดบ้านเจอชิลีปารากวัยพบโบลิเวียเอกวาดอร์พบกับทางโคลัมเบียอุรุกวัยเปิดบ้านเจอบราซิลแล้วก็เปรูเจออาร์เจนตินา